สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับอบอุ่นครับหลังเวที นะครับ เสร็จงานแล้วเลิกงานแล้วครับ ไปเดินทางต่อครับ พรุ่งนี้ไปที่ตลาดอาม่าพันสุข ของอย่างไร คลอง7นะครับ นี่พ่อกันนะครับ ตลาดอาม่านะครับ สถานที่ กว้างขวางสะดวกสบาย อยู่หลังตลาดเลยครับแนวอยู่แนวกินเพียบนะครับมืออื่น บอยแออัดครับ เรียนเชิญ <laughs> บิวตี้ บิวตี้สาวแขก กลุ่มปิดครับลิงก์ที่2นะครับ กลุ่มเหมา นะครับ รอบที่2 278 บาทนะครับได้ชมมือสุดท้ายหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่หมอนอิงจะขึ้นฟ้อนเสิร์ฟ ขึ้นฟ้อนเสิร์ฟจากมือเนี่ยทำทา
ทำทา
จากมือเนี่ย ฟ้อนเสิร์ฟจากมือเนี่ย จ่ายอีกไหมค่าตัวไป450
แต่ว่าค่าเสียหายผู้ใดจ่ายค่ะ
<laughs> ค่าชุดค่าแต่งหน้าที
บ่แม่น ค่าวงคนเสียหายนี่ผู้ใดสิจ่ายค่ะ
<laughs>
โหรวดเร็วมาก เปิงออกรวดเร็วมากเลย
พาเบิ่งภาพมุมสูงครับ นี่ อบอุ่นเสมอครับมากรุงเทพนะครับพ่อแม่ FC ส่วนมากประเทศงานอยู่กรุงเทพ นะครับ ก็มาให้กำลังใจนะครับเพราะว่าเป็นเด่นอยู่หม่องใด ก็ มาหาอุ๋งอิ๋งไหลนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ ผู้อยู่เบื้องหลังกัน ผู้อยู่เบื้องหลังความสวยงามนะครับก็เก็บแล้วก็ไปตั้งใหม่ นะครับ ทุกวันทุกวัน สุดยอดดีครับ พ่อออฟก็เป็นเคียมๆนะมือเนี่ย โอเค คนละคนบ่ โอ้อันนั้นน้องซ้ายพ่อออฟติไปพัทยาน่ะ <laughs> เออมื้อนี้บ่ปากบ่ตีเงียบปิดเลยมื้อเนี่ย พ่อออฟคือบ่ติงมื้อเนี่ย
เสี่ยนนท์ทำไมตัดต่อวิดีโอแบบนี้เนี่ย ไม่ได้เลย
ไหน
AI นะเนี่ย
อยู่ไหน
อันนั้น AI ไม่ใช่ตัวจริง
<laughs> เหรอ
บ่เป็นตาอยู่เลย บ่เป็นตาอยู่
เออ เป็นหน้าเลือๆ ลาๆ ไปเนาะ เป็นบ่ส่วงหน้า เป็นบ่ซื่น
บ่ส่วงยังไงบุ นี่ขนาดนี่ขนาดว่า
เป็นเมียมามื้อนี้เป็นบ่ส่วง เป็นบ่ส่วงบ่ซื่นอะไรบุ
ไอ้แล้วเนี่ยเราจะไปซื้อแม่มันแจกน้ำ
หรือพี่น้องสิซื้อบัตรนะครับ บัตรแข็งงานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันที่ 30 เขาดาวน์นะครับ มีหนังให้เบิ่งพร้อม มีหมอลำให้เบิ่งนำนะครับ มีหนังด้วย มีหมอลำด้วยนะครับ ได้เฮ็ดบุญพร้อมนะครับ บัตร 120 บาทนะครับ ทักไปที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ หรือพี่น้องมารับอยู่หน้างานได้เลยนะครับ ตอนนี้มีบัตรแข็งเป็น สคส นะครับ อุ๋งอิ๋ง พร้อมลายเซ็นอุ๋งอิ๋งนะครับ เขียนคำอวยพรด้วยลายมือของอุ๋งอิ๋งเองนะครับ ไปเป็นที่ระลึกได้เลยนะครับ พ่อไข้ติมื้อน่ะ อาการบ่ดีติ <laughs>
เราเริ่มตอบไม่ตรงกันแล้ว เดี๋ยว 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 เอางี้ห้ามลอกการบ้าน กลับไปเก็บที่บ้าน ไปเจอกันใหม่ ลูก
บ้านไกลหมดเลย บ้านไกล
มา นั่งเลยนะ เราอยู่โรงเดียวกันไหม ยังไม่เข้าโรงไง
ตลาดอาม่าพันสุขนะครับ คืนพรุ่งนี้ คืนนี้ไปเลยค่ำนี้นะครับ พี่น้องให้กำลังใจกันได้ครับ รอบนี้เราก็อีกโดนนะครับ จะได้ลงมากรุงเทพนะครับ มีโซนอีสาน
โอ้ยนอนขา
<laughs> หาวหลายเที่ยแล้วเดี๋ยวหิวนอน เออสามหาวสี่หาวแล้ว
เขาบอกว่า
พี่ ไปพี่น้องเดินทางครับ
มาแล้ว อุ๋งอิ๋งถามหาอยู่แหม ตอนมาถึงงานน่ะ อุ๋งอิ๋งบอกว่าไม่เห็นแก๊งฟันน้ำนมเลยสั่น ว้าคือสั่งได้แท้
เหมือนรู้เลยอ่ะ
เหมือน
ว่าจะมา
เนาะ อัน
วันนั้นไปตรงสำโรงใช่ไหม
ค่ะ จะกลับแล้วยังไม่ได้เจอแก๊งฟันน้ำนมเลยว่างั้น มาเฉย
เหมือนรู้ว่าจะมา
<laughs>
ขับรถไหวไหมพรุ่งนี้
ผู้สาวกลับแล้วติจ้า
บ่รู้ด้วยครับ
อืม ไม่รู้ด้วย แม่งเบิ่ง
หัวตะลุงตัว
ติ
กาแฟปั่นแยกน้ำ
เอาคือลงไว้แท้กาแฟ เอาจะว่าบีอยากหัวแม่น้อยเอิ้นบีกินอยู่แต่บีน่ะคือบ่ได้แบบจับใจความหยังนะ
เอาจริง
พอเห็นเลาโพสต์จั่งค่อยรู้แหม
บอกก็บ่คือว่าแล้วจังอีหลีแล้วก็จังอีหลี
ไปขออนุญาตเดินทางแล้วครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้อยู่ดีมีแฮง
ไปแค่มามื้อนั้นแหน่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ